ผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณหนึ่งปี เป็นปีๆเลยนะครับ ที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลา จนกระทั่งว่าโรคมัน กำเริบถึงขีดสุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มันทราบทีหลังว่านี่คืออาการของคนที่กำลังหัวใจล้มเหลว แต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเป็นอะไร ก็พาไปโรงพยาบาล ปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตีบนะสามเส้น หมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวินาทีต้องช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับ ถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิตแน่นอน คนไปเยี่ยมเราเอาอาหารเสริมไปให้ผม ผมไม่ได้รอออกจากโรงพยาบาลแล้วทานอาหารเสริม ผมทำอ่ะผมทานอาหารเสริมณวันนั้นณเดี๋ยวนั้นเลย ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาล ออกจากโรงพยาบาลมาผมทานตลอด ร่างกายผมก็ สดชื่นขึ้นนะครับ หน้าตาผมสดใสมากกว่าเดิม อาการเจ็บอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หายหมด ตอนนี้ผมไปไหนก็ไปได้นะครับ กิจกรรมทำได้ เดินทางไกลได้นะครับ ขับรถเองได้ ความดันเบาหวาน ทุกอย่างคงที่ใช้ชีวิตตามปกติ